โอ้โหสวยจัง
เปิดคลิปนี้ด้วยภาพเรือแล่นอยู่ในคลองที่เกาะเวนิสค่ะ ความจริงต้องใส่ไว้ในคลิปเมืองเวนิส แต่ทำคลิปเสร็จแล้ว เพิ่งเจอวิดีโอนี้เลยเสียดายค่ะ เลยนำมาใส่ในคลิปนี้แทน นี่เป็นวิวสวยสองข้างทาง ขณะรถแล่นผ่านเพื่อไปยังทะเลสาบมิสซูรีนาและทะเลสาบเบียส ซึ่งวันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะ ทะเลสาบทั้งสองแห่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติโดโลไมต์ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในแนวเทือกเขาแอลป์พื้นที่แถบนี้ส่วนใหญ่ทำไร่องุ่นเพื่อที่จะใช้ผลิตไวน์ซึ่งเป็นแหล่งผลิตไวน์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศอิตาลีค่ะ อันนี้ตามที่ไกด์บอกเล่านะคะครูทิพย์เป็นคนชอบวิวข้างทางขณะรถแล่นผ่านมากค่ะ ไม่ว่าจะนั่งรถไปที่ใด แม้แต่ในเมืองไทยก็ตาม มองแล้วไม่เบื่อค่ะ เลยอดไม่ได้ที่จะนำวิวเหล่านี้มาลงให้ดูในคลิปค่ะแนวเขาที่เห็นอยู่เป็นเทือกเขาหินปูนนะคะลืมบอกไปค่ะ จุดเริ่มต้นของการเดินทางนี้ก็คือเมืองเวนิสบนฝั่งแผ่นดินใหญ่นะคะ ไปยังสองทะเลสาบที่ได้กล่าวชื่อไปแล้วค่ะบ้านเรือนที่เราเห็นอยู่นี้เป็นบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ สามหมู่บ้านที่อยู่ติดกัน ชื่อของหมู่บ้านลงท้ายด้วยคำว่า คอคาเด้ค่ะ มีหมู่บ้านปรายเวคอคาเด บาลาโซคอคาเด และเฟียเดคอคาเดค่ะ อ่านผิดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยอดเขาหินปูนที่มองเห็นตะปุ่มตะป่ำอยู่นั้น เกิดจากการกร่อนทำให้มีรูปลักษณะ เป็นแท่งๆ เหมือนแท่งดินสอ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามค่ะโปรแกรมการท่องเที่ยวในวันพรุ่งนี้จะไปชมยอดเขาหินปูนลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะเลยค่ะยอดเขาหินปูนตรงส่วนนี้สวยโดดเด่นค่ะ ถึงแล้วค่ะ ทะเลสาบมิสซูรีนาค่ะ เป็นอีกหนึ่งทะเลสาบชื่อดังในอุทยานแห่งชาติโดโลไมต์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลค่ะคนเมืองร้อนนะคะ พอเห็นหิมะก็ตื่นเต้น ยังไงก็ต้องขอสัมผัสสักหน่อยค่ะ นี่เป็นร้านอาหารที่เราจะทานข้าวเที่ยงในวันนี้ค่ะ บริเวณรอบๆทะเลสาบจะประกอบไปด้วยป่าสนและเทือกเขาหินปูนค่ะ วันนี้โชคไม่ค่อยดีนะคะ เพราะผิวหน้าน้ำในทะเลสาบเป็นฝ้าน้ำแข็งค่ะ จึงไม่ได้เห็นเงาสะท้อนของต้นสนและยอดเขาลงไปในน้ำนะคะ เพราะถ้าน้ำใสและไม่เป็นน้ำแข็งเราจะเห็นเงาสะท้อนเหล่านั้นค่ะ จุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยอีกจุดหนึ่งค่ะ เพราะจะเห็นภูเขาเป็นฉากหลังของภาพค่ะ และถ้าผิวน้ำไม่เป็นน้ำแข็งก็จะเห็นเงาสะท้อนของเทือกเขานี้ลงไปในน้ำในทะเลสาบนะคะ เพราะทะเลสาบแห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่มีน้ำใสที่สุดอีกแห่งหนึ่งค่ะ ริมทะเลสาบก็จะมีการจัดวางเครื่องเล่นต่างๆ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เล่นกันแก้เบื่อค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปกัน เพราะภูเขาฉากหลังนั้นสวยมากค่ะ เราคนเมืองร้อนก็เดินย่ำหิมะกันเพลินไปค่ะ ที่เห็นอยู่ทางขวามือก็คือโรงแรมที่พักค่ะ ส่วนตึกสีเหลืองๆที่เห็นอยู่ไกลลิบนั้น เป็นโรงพยาบาลรักษาโรคหอบหืดค่ะ อีกมุมหนึ่งของทะเลสาบมิสซูรีนาค่ะ ซึ่งจะมีเทือกเขาล้อมรอบเกือบทั้งทะเลสาบเลยค่ะ ภาพชัดๆของโรงพยาบาลรักษาโรคหอบหืดค่ะ รถของเรากำลังออกเดินทางออกจากทะเลสาบมิสซูรีนาเพื่อไปยังทะเลสาบเบรียสค่ะ ไกด์พาแวะชมอีกหนึ่งทะเลสาบค่ะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนะคะ ไกด์บอกชื่อเหมือนกันค่ะ ว่าชื่อทะเลสาบอะไร แต่จำไม่ได้ค่ะ ทะเลสาบแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าน้ำจะเป็นสีเขียวมรกตค่ะ ถึงแล้วนะคะ ทะเลสาบเบรียสค่ะ ทะเลสาบเบรียสน้ำจะเป็นสีฟ้าเขียว เป็นทะเลสาบที่ทางองค์กรยูเนสโกจัดให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ และติดอันดับทะเลสาบที่สวยที่สุดในโลกค่ะ จุดเช็คอินของทะเลสาบแห่งนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนต้องไปถ่ายภาพกัน ก็คือ จุดเช็คอินที่ท่านเห็นอยู่มุมด้านซ้ายมือค่ะ เป็นเหมือนกับบ้านที่สร้างยื่นลงไปในน้ำนะคะ จุดนั้นจะถ่ายภาพสวยมากค่ะ แต่วันนี้เขาปิดนะคะ เราเข้าไม่ได้ค่ะ จุดที่เราถ่ายภาพกันอยู่นี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายภาพได้สวยนะคะ จะเห็นเงาสะท้อนของภูเขาที่เป็นสีทองทองค่ะ ลงไปในผิวน้ำนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ จบคลิปนี้ด้วยโบสถ์ข้างทะเลสาบค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ